Welcome to the Melting Mind Podcast by ลูกเถ้าแก่ The different aspects you've never seen. Presented by Phoenix Lava.
ซาลาเปาแห่งการให้
สวัสดีครับ และนี่คือ The Melting Mind ละลายความคิดทุกพฤติกรรมในการทำธุรกิจนะครับ อยู่กับผมคนเดิมลูกเถ้าแก่และ episode นี้เป็น episode ที่ 114 ครับ วันนี้ผมอยากจะเชิญคุณผู้ฟังทุกท่านมาคุยกันในหัวข้อเรื่อง จะเป็นผู้นำต้องขายความคิดให้เป็นครับ ผมได้แรงบันดาลใจดีๆจากคุณโจโอเว่นนะครับศาสตราจารย์ที่ได้พูดถึงสภาวะผู้นำที่ควรมีในโลกธุรกิจ และถ้าคุณอยากจะนำคนให้เป็น คุณอยากจะเป็นผู้นำที่ดี อยากจะจัดการบริหารคนให้เป็นนั้นเนี่ย คุณจำเป็นที่จะต้องเป็นคนที่ขายฝันเป็นครับ ยิ่งคุณก้าวหน้าในฐานะผู้นำมากเท่าไหร่ คุณก็จะกลายเป็นนักขายมากขึ้นเท่านั้น และเมื่อคุณอยู่ในจุดที่เป็นผู้นำ คุณจะรู้ตัวว่าความคิดวิสัยทัศน์ สิ่งเหล่านี้ครับเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆ ฉะนั้นการรู้วิธีการขายความคิดของตัวเองให้กับคนอื่นได้เข้าใจนั้น เลยกลายเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆ และเป็นหัวใจหลักอันหนึ่งเลยยังไงนะครับ และแน่นอนครับหัวใจหลักๆของการขายความคิดนั้นจริงๆแล้วครับมีอยู่แค่3ประการเท่านั้นครับ 1 คือฟังครับ 2 คือเตรียมพร้อมและตั้งคำถามให้ถูก 3 รู้จักความคิดของตัวคุณครับ ข้อที่1นะครับที่ผมพูดถึงเรื่องการฟังนะครับ ฟังนะครับมันเป็นการให้เกียรติในรูปแบบหนึ่งนะ ซึ่งในหมายความว่าทุกๆคนนะครับเกิดมาเป็นมนุษย์สังคม มนุษย์สังคมเมื่อเจอหน้ากันจะต้องชอบพูดจาพูดคุยและสื่อสารกัน และแน่นอนเมื่อมีคนเริ่มพูดก็อยากจะมีคนฟังในสิ่งที่เขาพูด เพราะเมื่อมีคนฟังในสิ่งที่เขาพูด สิ่งที่เรารับฟังนั่นนะครับ แสดงว่าเรานั้นให้ความสำคัญกับตัวเขา เมื่อเราเริ่มที่จะฟังใครสักคนหนึ่ง คนที่เขาพูดนั้นเขาก็จะฟังเรากลับมาในทันที มันเป็นสัญชาตญาณมนุษย์ครับที่มนุษย์หลายๆคนนั้นไม่ได้เข้าใจ การขายความคิดนั้นไม่ใช่การที่คุณเคยโดนสัมภาษณ์ว่าขายปากกาธรรมดาธรรมดาแท่งเนี่ยให้ผมดูหน่อยซิว่ามันจะขายออกมาได้อย่างไร มันไม่ได้ง่าย มันไม่ได้ซิมเพิลอะไรแบบนั้นครับ แต่เพราะผู้นำเนี่ยครับต้องคุมคนเป็นหลากหลายคน และคนทุกคนนะครับมีความเก่ง มีความยอดเยี่ยม มีความแตกต่าง และความคิดเหล่านั้นนะครับ มันก็มีความคิดเป็นของตัวเองกันทุกๆคน เพราะทุกคนมีอิสรภาพทางความคิด หาโอกาสหาเวลาในการกินข้าวเย็นร่วมกันสักมื้อครับ ดื่มร่วมกันสักครั้งหนึ่ง หรือหากิจกรรมทำร่วมกัน เพื่อสื่อสารพูดคุยแลกความคิดกัน ซึ่งทุกคนนะครับมักคิดว่าการขายที่ดีต้องพูดให้เก่งโน้มน้าวคนให้เป็น มีการชักจูง มีการเสนอขายที่ยอดเยี่ยม แต่สำหรับผมแล้ว ผมคิดว่ามันไม่ใช่ เพราะการพูดชักจูงให้คนอื่นเห็นด้วยกับคุณนั้น คุณจำเป็นต้องหวังให้คนอื่นนั้นพร้อมและเชื่อเพื่อที่จะสนับสนุนคุณก่อน แล้วในสิ่งที่เขาพร้อมและเขาเชื่อที่จะสนับสนุนคุณได้มันจะเกิดมาจากสิ่งไหนครับเกิดมาจากสิ่งที่ว่าเขานั้นอยากที่จะฟังคุณนั่นเอง ซึ่งเขาอยากจะฟังคุณนั้นมาจากไหนก็มาจากสิ่งที่คุณเริ่มที่จะฟังเขาก่อนยังไงล่ะ การที่คุณเริ่มฟังเขาก่อนนั้นจะเป็นการยอมรับในภาพสิ่งแวดล้อมณตอนนั้นนะครับ ว่า มีคนให้ความสำคัญกับสิ่งที่เขากำลังพูดอยู่ และแน่นอนครับเมื่อมันเกิดสิ่งนี้ครับ ฝั่งตรงข้ามก็จะรับรู้ได้เลยว่าเมื่อไหร่ที่เราเริ่มพูดนั้นฝั่งตรงข้ามเขาก็จะเริ่มที่อยากจะฟังทันทีการที่เขาเริ่มฟังนะครับก็จะเป็นสิ่งหนึ่งที่เราเรียกว่าความพร้อมที่เขาจะสนับสนุนในความคิดของเรานั่นเอง แต่ถ้าคุณรู้เกี่ยวกับคนอื่นว่าคนอื่นนั้นต้องการอะไรคิดแบบไหนมีความคิดเห็นเป็นอย่างไร มันก็เหมือนกับเรามีข้อมูลเพิ่มเติมที่จะสามารถโน้มน้าวให้เขานั้นชอบในสิ่งที่เขากำลังจะได้รับฟังนั่นเอง จริงๆแล้วครับการฟังเป็นสิ่งที่ดีมากเลยนะการฟังนะครับมันก็เป็นเหมือนการเก็บข้อมูลไปในตัวเมื่อเรามีข้อมูลไม่พอเราก็ควรฟังให้มากขึ้นเมื่อฟังให้มากขึ้นเราก็จะรู้ว่าเราควรจะโน้มน้าวพวกเขาเหล่านั้นได้อย่างไร ทุกคนรู้ครับว่าความรู้นั้นคือพลังแต่คนนะชอบที่จะพูดมากกว่าฟัง ฉะนั้นเมื่อเรารู้แล้วครับว่าความรู้คือพลังแล้วเราได้ความรู้เมื่อตอนไหนครับ จริงๆเราได้ความรู้มาก็คือตอนที่เราฟังนั่นแหละ และเอาความรู้สิ่งเหล่านั้นนะครับมาใช้ซะณตอนที่เรารับฟังเสร็จแล้วนะครับเพื่อที่จะโน้มน้าวคนเพื่อได้ง่ายขึ้นยังไงล่ะครับแต่ถ้าว่านั้นการฟังนั้นไม่ได้เก็บมันไม่ได้เกี่ยวกับแค่การหาความรู้เท่านั้นแต่มันยังลงลึกไปถึงกับการสร้างความไว้เนื้อเชื่อใจด้วยเราอยู่ในโลกที่รู้สึกว่าเป็นเรื่องยากเหมือนกันนะที่จะมีคนได้ยินเสียงเราเพราะคนสมัยนี้นั้นชอบพูดแต่ไม่ชอบฟัง มันเลยเป็นเหตุว่าทำไมบางคนถึงรู้สึกละเลยและโดนมองข้ามทีนี้คุณรู้สึกอย่างไรหากมีคนให้เวลาคุณและฟังคุณเข้าใจปัญหาของคุณเข้าใจทุกสุขดิบของคุณแน่นอนคุณจะซึ้งตันใจมากกว่าการที่ไม่มีใครรับฟังคุณเลยแน่นอนคุณจะซาบซึ้งและมีความสุขและโล่งใจมากกว่าการที่ไม่มีใครนั้นให้ความสำคัญกับในตัวของคุณ มันจึงเป็นเรื่องธรรมดาครับที่คนจะตอบแทนกลับมาแล้วมักจะเริ่มให้เกียรติของคนที่ให้เกียรติเราเห็นไหมครับมันไม่ใช่แค่ฟังแล้วเป็นความรู้อย่างเดียวแต่ยิ่งฟังกลับกลายเป็นทั้งได้ความรู้และได้ทั้งพลังแห่งความสัมพันธ์ ได้ทั้งพลังแห่งคุณค่าที่ทรงเกียรติซะด้วยซ้ำ สำหรับวันนี้นะครับเวลาหมดแล้วกลับมาพบกับผมได้ใหม่กับวิธีการฟังที่ถูกวิธีนะครับและวันหน้าเราจะกลับมาคุยกันใน2หัวข้อหลังกันนะครับ ในเรื่องของเตรียมพร้อมตั้งคำถามและการรู้จักความคิดของตัวคุณเองนะครับสำหรับวันนี้เวลาหมดแล้ววันนี้ The Melting Mind ขออนุญาตลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ